ยุคนี้นะครับเป็นยุคที่การทำธุรกิจต่างๆนะครับจะถูกขับเคลื่อนด้วยการทำ Personal Branding นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ายุคนี้นะครับบุคคลที่ประสบความสำเร็จต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพิมรี่พาย ไม่ว่าจะเป็นคุณวาวโรสโก หรือว่าจะเป็นคุณเมย์พรีมายานะครับรวมถึงคุณท็อปจิรายุด้วย ก็เป็นบุคคลที่ถือว่าประสบความสำเร็จในการสร้าง Personal Branding และมีตัวตนบนโลกออนไลน์เลย ซึ่งเราเองนะครับก็อยากที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วก็อยากที่จะมี Personal Brand เหมือนกัน แต่ปัญหาคืออะไรครับ 1. ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง จับต้นชนปลายไม่ถูก 2. ไม่มีเวลาขาดการวางแผน 3. ลองทำแล้วแต่ขาดความสม่ำเสมอ 4. เรื่องราวของเรานะครับดูน่าสนใจเยอะแยะเต็มไปหมด จนผู้ฟังนะครับไม่สามารถโฟกัสที่จุดเด่นของเราได้นะครับ 5. ขาดที่ปรึกษาคอยแนะนำและประเมินผลการเติบโตของ Personal Branding ครับ โดย Kollab นะครับจะสามารถออกมาแก้ปัญหาเหล่านี้ให้คุณได้ทั้งหมดเลย ซึ่งในการทำ Personal Brand นะครับสิ่งต่างๆที่เราควรรู้ตั้งแต่ที่เราจะเริ่มทำเลยก็คือ 1. ตอนนี้คุณเป็นใครและคุณเป็นคนแบบไหน 2. เป้าหมายในการสร้าง Personal Brand ของคุณคืออะไร คุณอาจจะอยากสร้าง Personal Brand เพื่อให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับและมีความน่าเชื่อถือ เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดในธุรกิจอื่นๆ หรือคุณอาจจะอยากสร้าง Personal Brand เพื่อให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มนักธุรกิจต่างๆ เพื่อสร้างโอกาสในการติดต่อการทำธุรกิจร่วมกันในอนาคต หรือคุณอาจจะอยากสร้าง Personal Brand นะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในชีวิต หรือการมีวิสัยทัศน์ที่ดีต่อตัวเองในโลกใบนี้นะครับ ซึ่งคุณอาจจะสร้าง Personal Brand เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านก็ได้นะครับ เช่น ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการให้คำปรึกษาทางกฎหมาย หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน การให้คำปรึกษาในการทำธุรกิจ หรือว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านภาษีหรือว่าอื่นๆนะครับ ซึ่งส่วนนี้ทำได้หมดเลย เพราะว่าการสร้าง Personal Brand ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือ เพิ่มภาพลักษณ์ ทักษะและความชำนาญให้ตัวเองครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลออกมาได้เลยครับว่า คุณต้องวางแผนในการสร้างตัวตนและเล่าเรื่องราวยังไง เพื่อให้คุณไปสู่เป้าหมายของคุณได้ โดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณเลย แต่จะเป็นการพัฒนาและทำให้ตัวตนของคุณนะครับ ชัดเจนอย่างเห็นได้ชัด เพื่อให้คุณนะครับไปสู่เป้าหมายได้ไวขึ้น หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีการวางคอนเทนต์ให้เลยครับว่า คุณต้องลงคอนเทนต์อะไร ลงคอนเทนต์แบบไหน และลงช่องทางไหน ลงเมื่อไหร่ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับได้รับรู้เรื่องราวและจดจำได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ และที่สำคัญนะครับในระหว่างการทำ Personal Branding กับเรานะครับ เราก็จะมีการเก็บเรื่องราวผลงานและความสำเร็จต่างๆ ในชีวิตไว้บนเว็บไซต์ของคุณเอง ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของคุณนะครับ เขาจะรู้จักตัวตนและความสามารถของคุณทั้งหมดภายในเว็บไซต์นั้นเลยครับ นอกจากนั้นเราจะไม่รอให้กลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับเข้าหาคุณเอง แต่เราจะมีการนำส่งคอนเทนต์และเรื่องราวต่างๆ ผ่านสื่อในเครือของเรานะครับ โดยใช้ Audience Network System และ AI at Brand ซึ่งจะทำให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างเป็นธรรมชาติและแม่นยำถึง 100%ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือปรึกษาเราในการทำ Personal Branding ได้ที่ Line @Kollab Kollab จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไวขึ้น และเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของคุณด้วยการทำ Branding ครับ สวัสดีครับ